สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็มากินง่ายๆพี่น้องจ๋าวันนี้กินไส้กรอกจ้ะไส้กรอกไก่นี่แซ่บๆเลยพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซอสบ้านเองพี่น้องจ๋า ทอดมาใหม่ๆเลย อืม มีไส้กรอกอีสานด้วยพี่น้องไส้กรอกวุ้นเส้นแซ่บแซ่บ แบบบ้านเองเลยนะพี่น้องธรรมชาติแบบบ้านเองเลย วันนี้ก็ bank holiday พี่น้องจ๋า ไม่ได้ไปไหนหรอกทำงานเหมือนเดิม ไปก็ไม่รู้จะไปไปไหนพี่น้องเอ้ยทำงานก็ อยู่ทำงานยังดีกว่าไปก็เสียเงินเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่ เห็นอะไรไม่ได้หรอกพี่น้อง <laughs> อร่อยพี่น้องไส้กรอกรุ่นนี้น่ะ ไม่เค็ม ถ้าเค็มเนี่ยก็กินไม่อร่อยเนาะอันนี้ไม่เค็มพอดีเลยพี่น้องจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยรสเหมาะเลย อืม เป็นยังไงเบ้างพี่น้อง มีใครถูกหวยเบ้าง <laughs> หวยอะไรออก ออกจากนี่อีกแล้ว โดนกินเหมือนเดิมพี่น้องไอ้ฉัน จ้าอีหยังดอก ออกแต่บ้านเลขที่ เลขที่บ้านเน่ะที่บ้านของแม่น่ะนะ ออก บ่อยๆได้พี่น้อง ช่วงนี้ซื้อหวยไม่ค่อยมีดวงกับเขาแล้วพี่น้องเอ้ยฉัน จักจะทำไงดอก ทำยังไงจะถูกกับเขาพี่น้อง <laughs> ทำยังไงจะถูกหวยกับเขา